มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Universe Mode ตอนนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็ใกล้ SummerSlam เข้ามาทุกทีฮะ วันนี้เราอยู่กันใน SmackDown นะครับ คู่แรกครับ เริ่มต้นด้วยการชิงแชมป์ ยู เอส ครับ การล่ำเจอกันระหว่าง เอ เจ Styles แล้วก็พี่ดาว Stardust นะครับ คู่นี้ไม่ต้องรอให้ถึง SummerSlam ครับ มาชิงกันก่อน คู่นี้ฮะ เรารับบทเป็นผู้ชมครับ ให้ เอ ไอ เขาลิขิตชะตาแชมป์กันเองนะฮะ เหมือนพี่ดาวจะรอไม่ไหวนะ ขอเจอก่อนครับ Stardust เตะก่อนเลย Stardust เปิดก่อนครับ ทุบหลัง
Cena, Ricky Steamboat, Steve Austin, some of the
เล่นงาน เอเจ ฮะ จับ แล้วก็หักคอ
time. Over forty plus years of history for the United States Championship.
มาในชุดแดงนะเอ เจ ชุดน้ำเงินครับ แดงกับน้ำเงินเจอกัน Stardust ต่อยรัว
Tonight.
กระทืบซ้ำอีกครับ เอ เจ ไม่ได้ตอบโต้เลย พลิกกลับมาเล็งแขนครับ เล็งแขนแล้วก็ทิ้งเข่าใส่แขน เอ้า เจสสิก้าเป็นไรวะ เฮ้ย วิ่งไปวิ่งมากรรมการ เฮ้ย กรรมการ เอาเอากรรมการโลกครับ แม่มาขวางทางนักมวยปล้ำ เจสสิก้านี่จะเป็นอย่างนี้ทุกแมตช์เลยหรือเปล่าเนี่ย
Gets to the ropes.
ติดเชือกครับ ติดเชือก Stardust พยายามหักแขน เอ เจ อยู่
Ropes offer a reprieve.
แล้วก็กระตุกแขนอีกหนึ่งรอบครับ
Arm breaker.
สร้างจุดอ่อนไปเรื่อยๆ
Apply a
กระทืบ อ้าว เอ เจ พลิกกลับเจอ Stardust ดี ดี ที อยู่ดีครับ
delivered.
อ้าว เอ เจ ขึ้นเชือก Stardust นอนเจ็บปวดกระโดดทิ้งศอกครับ โดย เอ เจ Styles แล้วกดเลย
Looking shaken.
หนึ่ง สอง ยังครับ แหม นึกว่าจะป้องกันแชมป์ได้
He got close there. It could be
เอ เจ ทำอะไรต่อครับ เสริมแรงครับ เสริมแรงกระโดดทิ้งเข่าใส่พี่ดาว แล้วก็ลากคอ Stardust ขึ้นมาครับ springboard moonsault แล้วก็เป็น โอ้โห inverted ดี ดี ที ครับ
into the D D T.
สองต่อ สองต่อ
Stardust is getting beaten down.
เอาขา Stardust มา
Seeing some thunderous offense from Styles.
เจาะยางครับ เล่นงานต้นขา ทั้งต้นขาทั้งเข่านะครับ
Hamstring.
รวมๆกันไป อ่ะ เอ เจ เสริมแรง ทิ้งเข่าอีกรอบไม่ได้ครับ Stardust หลบได้ Stardust เล่นงานต่อย เอ เจ ครับ เน้นๆ แล้วกดเลย กดง่ายๆฮะ เอ้า
And a kick out before the count even begins.
ยังครับยังแม่ ถีบคอ เอ เจ ติดมุมอยู่นี่
So ruthless.
แชมป์เหรอ เป็นการปล้ำชิงแชมป์ที่อ่ะ Stardust
Stardust closing out.
Cross Rhodes นะครับ เรียบร้อย เฮ้ย
The title
ดื้อๆ อย่างนี้เลย
here. I think the paradigm has shifted.
อ้าวหนึ่ง แม่เกือบไปครับ เกือบเป็นแชมป์ใหม่
What
ได้หนึ่งเดียว พี่ดาวบอกนี่
I can't. Agreed, Saxton. Looks like there's
โชว์ท่าเลย
no limit to how much damage this superstar can absorb.
รู้จักไหม รู้จัก
How draining is that?
สตาร์ ระดับดาวไหมเอาจับ
Can it be done again? Can Maneuver be
เอ เจ face first อีกครับ แตกเลย กดครับ หนึ่ง สอง ยังครับแม่ เอ เจ ยังไม่ยอมนะ
He's just one final
แชมป์นี้ห่วงนัก
not kicking out next
ตาแล้วขอแชมป์ก็ไม่ให้
time.
เบี่ยง เอ เจ ครับ เข้าเชือก หลบได้ เอ เจ หนึ่งในจากเข่าเจอเตะครับ จากเข่าดักแน่นอนเมื่อกี้ เอ เจ เหวี่ยงบ้างครับ เหวี่ยง Stardust จับยกขึ้น อ้าว เป็น Styles Clash ครับ ง่ายๆเลย เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ตายกดเลย หนึ่ง สอง สาม เอาเป็น เอ เจ Styles ครับ ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ โอ้โห พี่ดาวบอก อุตส่าห์ขอชิงแชมป์วันนี้ยังไม่ได้อีก แม่ อ่ะ คู่นี้ จะเป็นยังไงต่อไปครับ ต้องรอติดตามกันนะฮะ กับศึกใหญ่ต่อไปใน Summer Slam ครับ อ่ะ คู่เปิดรายการเป็น เอ เจ ครับ ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้
What a title defense.
มาคู่ที่สองครับ การเจอกันระหว่างตัวแทนทีมแท็กทีม สองทีมครับ ดัตลี่บอยส่งมาเป็นบับเบเรดัตลี่ฮะ นี่ วันนี้จะมาปั้ม เขาเรียกปั้มวัดฝีมือกันก่อน ปะทะกับตัวแทนจาก A-Town Down Under นะครับ ออสตินเตียรี่ครับ และวันนี้เรารับบทเป็น ออสตินเตียรี่ครับ
A man with no concern
มาเป็นน้องออสครับ
or others.
เล่นงานบับเบเรวันนี้ มาเรา run in เลยฮะ ไม่ต้องรอให้พี่บับเบเรเปิดตัวเสร็จครับ
Doing out here?
ชิงเปิดก่อนนี่แหละ เพราะว่าเราเป็นตัวร้ายอยู่เลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กะ springboard กะจะถีบไม่ได้ครับ บับเบเรไปขึ้นเชือกฝั่งนู้น กำลังโชว์ยืดเลย มากระโดด neckbreaker ครับ หักคอ กรรมการเพิ่งสั่นละครั้งละ เอาตบวืด บับเบเรรวบครับ บับเบเรจับแห่นาคอะไรล่ะ ไม่ได้ครับ เคกกระโหลก เคก ดิ้นหลุดมาได้ฮะ แล้วก็ neckbreaker ซ้ำอีกหนึ่งที นี่
I'm not even sure the word official
ลากคอบับเบเรขึ้นมาครับ
at this point.
จัดการเวียง เอาโดน reverse ตกเวทีไปเลย
Being worked on.
แกะนวมครับ
Does the official not? Don't do it.
Suicide Dive เอาจั่วลม
You have daring.
บับเบเรชาร์จถ้าไม่ตายเฉย
That was stupid.
เตะครับ แล้วก็เสียบเข้าล็อก
That didn't
ยกขึ้นไม่ได้ฮะ จะ suplex เรา reverse ได้
Just look into the eyes
ดิ้นหลุดแล้วก็กระแทกเข่าครับ เล่นงานขา
That's what this ferocious rivalry
ไปถีบซ้ำอีกหนึ่งที
or losing anymore. Whatever it takes
มาขอให้ได้ตุกติกมาฮะ เฮ้ย ลุกเก้าอี้มา ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เอามาไว้ก่อนครับ
He climbs into the ring.
กรรมการแย่งไหม แย่งครับ รู้ทั้งรู้
Bubba Ray
อ่ะ บับเบเรจับ ทรี ดี เรียบร้อยเลย เฮ้ย ง่ายๆ แล้วก็ลากครับ ลากศพเตียรี่ไป กดไหมกดนะครับ เอา
Makes a cover.
หนึ่งยังครับแหม
Be kidding me.
รีบ รีบ
You gotta be kidding me.
โอ้โหไม่ทันครับจังหวะบับเบอร์เรเร็วกว่ากรรมการใส่นวมฮะเรา inverted
Question is,
ดี ดี ทีอีกรอบ
who has the stamina left
เฮ้ยใส่นวมรอบนี้
to pull it out?
ได้ปะวะเก้าอี้ อยู่ ไหนอะ
He's outside the ring now.
โอ้โหกรรมการเอาไปทิ้งฝั่งนี้ครับ ทันปะวะไม่ทันครับบับเบอร์เรกระโดดเหินมาเล่นงานทั้งเก้าอี้เลยโอ้โห อ่าจับเสียบเข้าล็อกครับมา signature
Theory hoisting him up.
เอาไททอยโขกกับเข่า
Across the knee.
แล้วกดเลย ไม่รอครับ
Looking for the victory.
หนึ่ง สองยังครับได้แค่ หนึ่งด้วยซ้ำโอ้โห
He's still more left in the tank.
แล้วเมื่อกี้กรรมการเหมือนจะตบตบสองไปนะ มา
Austin
เอทาวดาวครับ
to take his opponent.
เรียบร้อยแตกด้วยนะบับเบอร์เล
Will that clinch it?
จากการทำให้ตายหนึ่งสอง
And he's
ยังครับ อันนี้สองแก่ๆสองเกือบสามครับ
hanging in there. Is he willing to endure
มาแกะนวมฝั่งนี้
And for a silver spoon kid like
กูแกะสองนวมเลย
he's getting more frustrated by the second.
กรรมการ วันนี้ต้องได้ใช้เก้าอี้อ่ะ
Getting rid of the turnbuckle pad.
วิ่งเข้าไปบับเบรทำอะไรม้วนกลับ ดี ดี ที
And that was an
เอาบับเบรเหวี่ยงกลับขึ้นไปครับ
These superstars can keep up this pace.
กรรมการยังยืนมึนอยู่นะ
They're certainly being taken into the deep waters now.
ขึ้นเชือกครับบับเบร วิ่งเข้าไปอัดกระแทกเอาไม่โดนโดนทุบอยู่ดีครับเฮ้ยกรรมการไปใส่นวมแล้ว
Bubba Ray telling his opponent
แหมจังหวะนี้กูมัวแต่เจ็บปวดอยู่นั่นแหละอ่าหลบได้ครับหลบได้ถีบหน้าไว้ก่อน มากรรมการ แม่ดูเหมือนจะไม่ทันนะครับ โอเคไม่เป็นไร
Theory is firing up the crowd here.
ยืดก่อนแล้วก็ ตีลังกาถีบเท้าคู่เลย
Between the ropes,
กรรมการจะไปใส่นวมไหม วิ่งไปฝั่งโน้นครับอืมกระทืบอกซ้ำ
rapid stops.
ใส่ไหมกรรมการนวมอ่ะ
Mud hole is
ยังครับมาขึ้นเชือกอ้าวกรรมการใส่นวมแล้วเฮ้ย จังหวะนี้แหละ ลงก่อนลงก่อน เก้าอี้มาครับ
out of the ring. What's next?
มา จะชั่วต้องชั่วให้สุด
Coming back into the ring, back to the action.
เก้าอี้มา ตีครับขออีกที เอา กรรมการปรับแพ้เลยเฮ้ย มาคู่ต่อมาครับเป็นการปล้ำแปดคน Battle Royale ครับ หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งชิงแชมป์ซ้ายขวาซ้ายขวาจากแพทแมคกาฟี่นี่ครับ เรารับบทเป็นเดเมนพรีสครับปะทะกับทีมเลกาโดเดลแฟนทัสมานะครับซานโตสเอสโคบาฮัมเบอร์โตแล้วก็กาซามีโอทิสอีริกโพสมาโลนแล้วก็คาเมโรเฮสนะครับเล็งผิดครับโดนโอทิสทุบหลัง เอามาโลนมาแล้วโอ้โหโดนจับฟาดอีก ตอนนี้มาโลนมาเขี่ยเราครับ มาโลนลาก พิงกับเชือก ไม่ยอมครับศอกกระแทก ไปแกนั่นแหละต้องไปมาโลนเหวี่ยงไปครับเอากระแทกไม่ได้โดนเข่าฮะ ใครเป็นใครก็ดูกันเอานะเราขอโฟกัสเดมอนพรีสก่อน หลังจากพ่ายแพ้นชินไปก็เพิ่งกลับมาที่ SmackDown ครับ อ่ะเหวี่ยงมาโลนไปครับ คนแรกเล่นงานกาซ่าต่อ เอาโอทิสมา โอทิสจับอีริกแบกครับ แบก อันนี้ถือว่าเป็นแมตช์รวมพลคนว่างงานนะ เอาอีริกไปครับ เอาโดนกาซ่าหักคอแล้วก็ถีบบ้องหู เอาคาเมโลเฮกระโดด clothesline ใส่ซานโตสเอสโคบา แม่โชว์ท่ากันรัวๆนะ คนภาคก็ภาคไม่ทัน เอาแล้วเวียงฮัมเบอร์โตไปครับ ฮัมเบอร์โตไปเรียบร้อย เอาซานโตสมาเล่นงานนี่ แกกำจัดลูกน้องเหรอ
Opponent now.
รวบครับ รวบ จะลากไปไหนล่ะ ศอกกระแทกเอสโคบาครับ เอากาซ่ามาบอกอย่าทำลูกพี่กู
Him down a little.
ดี ดี ที ครับ
Fire from
เฮ้ย ตอนนี้เหลือห้าคน อ้าว ซานโตส เอสโคบาไปครับ โอทิสเวียง โอ้ย ตอนนี้โดนเฮสเล่นงานครับ คาเมโลเฮไปไหน อ้าว กาซ่า กาซ่าไปครับ เฮ้ย สามคนสุดท้าย โอทิส คาเมโลเฮส แล้วก็เราครับ เดมอนพรีส โอ้โห ตอนนี้ลงหมดเลย นี่ถือว่าหางานให้กลุ่มนักมวยปล้ำว่างงานได้มีได้มีซีนใน episode นะครับ อืม โอทิสจับฟาด ผู้ชนะก็จะได้ไปเจอกับแพทแมคกาฟี่ในซัมเมอร์สแลมนะ ปล้ำชิงแชมป์และซ้ายขวาซ้ายขวากัน ตอนนี้เราต้องหาวิธีให้พี่เดมอนพรีสชนะให้ได้ครับ นี่ superkick เลย มาขอ signature หน่อย จับฟาดเรียบร้อย เอาเฮมากระแทกหลังครับ คาเมโลเฮ อะไรล่ะบล็อกได้ ต่อยครับมา South of Heaven ดิ คาเมโลเฮสอยากลองใช่ไหม เรียบร้อยครับ มาแล้วก็ส่งแขก นี่อย่ามายุ่งกับพี่นะ เหวี่ยงคาเมโลเฮสไปครับ เอา back kick ใส่โอทิสทำไร ถีบ เอาถีบวืด โอทิสเหรอ อ่ะจับจับตบบ้องหู กระแทกหลัง เหวี่ยงโอทิส โอทิสไปครับ นี่เดเมนพรีสชนะฮะ ง่ายๆเลย กลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แชมป์ที่เจ๋งที่สุดใน SmackDown ว่าไปนั่น เจอกับพี่แพทนะครับใน Summer Slam นี่ยิงธนูเลยเดมอนพรีส มาคู่เอกของเราวันนี้ครับ การปล้ำเจอกันระหว่าง Celtic Warrior Sheamus ครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เข้าไปอัดโรแมนเรนส์แล้วก็บาติสต้าครับ ในแมตช์คู่เอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จนตอนนี้บาติสต้ารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมไม่พอใจครับ จะมาลอบทำลายกันอย่างนี้ ขอเจอกับเชมัสตัวต่อตัวเลยนะฮะ มาแล้วครับนี่พี่เผือกพี่เผือก เดินฝอยมาเลยเชมัส แล้วก็ The Animal ครับ Batista เพิ่ง return มาใน SmackDown เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไปแพ้ให้กับ Roman Reigns นะครับ ซ้ำยังโดนเชมัสลอบอัดอีก เป็นวิธีตัดบทฮะ
Batista oozing confidence
กรรมการสั่นละครั้งแล้ว ลืมบอกนะครับ เราเป็น Sheamus ครับ
Carried himself like a
ดูดิว่า The Animal จะแพ้สองสัปดาห์ติดหรือเปล่า
This is a man who loves what he does and knows he does it well.
จับ บาติสต้าโยน ทิ้งไป
This is the same man who once appeared on Raw and said, give me what I want.
เล่นงาน ต่อฮะ ลาก คอขึ้นมาต่อยคู่
And everyone knew what he meant.
นี้ มีเนื้อ เรื่องเกี่ยวกับ SummerSlam นะครับก็คือ Sheamus กับ
What he wants tonight, presumably, is a win.
Roman Reigns
We'll see if he can get it in this contest.
อืม clothesline ยังได้อยู่
Be careful with the man he's facing.
clothesline แบบหนัก หน่วงครับ
Sheamus always has a short fuse, and I've seen the anger in him building for some time now.
ฟิวตัว ใหญ่เอาโดนศอกโดนต่อย โดนต่อย แล้วก็ clothesline
His temper is flaring. That fuse is nearly non-existent at this point.
ทำอะไรครับ บาติสต้าจดจดจ้องจ้องลาก
Anyone so bold to step in the ring with the Celtic Warrior
คอ ขึ้นมา อ่ะจะทำไรไม่ได้ฮะตุย
should be warned of an inevitable pounding.
ท้องศอกกระแทก แล้วก็ clothesline เน้นๆอีก หนึ่งที
Running S T O plants him. Nicely done.
มาต่อยเอาโดนพลิกครับโอ้โห
Return fire on the Celtic Warrior.
อัดซะไม่เกรงใจหนวดเลย บาติสต้าเล่นงานเนี่ยเอาเข่ามา กระแทกกับ พื้น
Assaulting the knee with purpose.
ทำอะไรครับตัดสินใจช้านะบาติสต้า clothesline ครั้ง ที่หนึ่งครับยังไม่ปล่อยแขน
Oh, what a clothesline. Not finished just yet.
แล้วก็ clothesline ครั้งที่สอง
Adding insult to injury a third time?
แม่ สามเลยสาม เลย อีกหนึ่งที อาจจะ clothesline โดนเสยตกเวทีครับ
Flipping the script on him there.
โอ้ยอาบาติสต้าไปนั่ง
Batista is just playing with his form right now.
รออยู่ตรงนั้นครับ ถีบ เอ้าถีบ โดนไม่เต็มอีก
Saving us from having to sit through that.
โดนแบบ ฉลับฉลับ
He may be in a bad way here.
มาเราเล่นงาน
Sheamus came looking for a fight, and this is clearly
White Noise ครับ signature เรียบร้อยเลย
happens when he core of Sheamus
แล้วก็รอจังหวะ ครับ
started with strong words and healthy locker room competition has
รอจังหวะ Brogue Kick ข้าไม่ตาย Brogue Kick เต็มเต็ม
by Sheamus.
กดเลย
Will Batista recover?
หนึ่ง สอง ยังครับ บาติสต้ายังไม่ยอม
Mitigated power of Sheamus was not enough to put this away.
พิงเชือกอย่างนี้แน่นอนครับมา
The Celtic Warrior is going to have to hit even harder to end this.
เราทุบ อกกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วหกแล้ว แล้วก็ต่อยบ้องหูครับเจ็ดโอ้โห
To the side.
ลากคอขึ้นมาต่อยเน้นๆเอาโดนบาติสต้าทุ่ม
And Sheamus is countered.
ครับ ทุ่มบาติสต้าลาก Sheamus ขึ้นมาจัดการอาจจะบาติ สต้า bomb ใช่ไหมจับขาไม่ได้ฮะ
Catches the leg.
reverse ได้จับยกขึ้นฟาด
My God, superhuman power.
แกมันเหนือกว่า full time ไม่ได้นะไอพี่พาร์ทไทม์
The animal about to become prey.
รอจังหวะครับ ถ้าไม่ตายฮะเสียบเข้าล็อก เอาโดนเสยครับโอ้ โห back body drop
He's got the answer to that one.
โดน reverse ถ้าไม่ตายบาติสต้ากดเลยง่ายๆยัง
He breaks the pin before a one count.
ครับแหมโอ้ยเกือบไป
He didn't even let the ref start the count.
เกือบ หลุดเฟรมเมื่อกี้ เอาเรามี combat move ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ reverse ดี ดี ที
Planted with a wicked D D T. Great counter.
เล่นลูกหนักครับ ในเรื่องฝั่ง Raw กับฝั่ง SmackDown นี่ก็จะเน้นไปที่
Feeds off of
คนตัวใหญ่นะฮะ อ่ะมา
like this, this big match feel.
White Noise อีกรอบนึง เรียบร้อยครับ
What impact.
Signature ยังไม่สาแก่ใจฮะลากคอขึ้นมา เหวี่ยงเข้าเชือก Brogue Kick อ้าวเฮ้ยอะไรวะนะโอ้โหโดนไม่เต็มครับเฮ้ยถ้าไม่ตายมีโดนไม่เต็มด้วยอ้าวโดนล็อกไว้แล้วก็กระตุกคอโอ้โหลูกกระเดือก
Jawbreaker.
Batista จับเข่ากระแทกกับพื้นอีกหนึ่งที
Brought to the knee.
โอ้ย ทุบอีกครับ
Vicious right forearm.
ทุบแล้วก็เอาหัวฟาดกับพื้น Batista จับ bear hug ครับ
Bear hug, squeezing the breath out of that.
ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วย pin ก็เอาด้วย
He's got
submission
He may not have a choice.
อ้าวกอดรัดฟัดเหวี่ยงไม่ได้ฮะ
He may furiously trying to fight his way out of the bear hug.
เรา reverse ศอก ศอกกระแทก ศอกกระแทกอีกหนึ่งที
Can he do it?
ตบบ้องหูด้วย
Yes. What a raucous crowd here now.
มาแล้วก็ clothesline ตาม step ครับ จะกลิ้งไปไหนแล้ว ลากคอขึ้นมา ไป เหวี่ยงเข้าเชือกครับ จับม้วน backbreaker
Up and around, down with a tilt-a-whirl backbreaker.
เล่นงานต้องเล่นงานต่อเนื่องครับ Batista นี่ก็อึดใช่ย่อย ต่อยครับ ต่อยแล้วก็เหวี่ยง
Look at he works for bear in the corner now.
อัด turnbuckle ไป นั่งครับ เอ้า โดนเข่า Batista บอกแกนั่นแหละต้องไป
Just in time.
หันหลังครับ หันหลัง อัดดีรุ่นหลัง แกนั่นแหละต้องไป เอ้า โดน Batista reverse อีก เฮ้ย เอ้า
Series of reversals.
กูก็ไม่ยอม อืม
Look at this, going counter for counter.
เฮ้ยพอหรือ ยัง วนๆซ้ำๆ เหนื่อย เอาเหวี่ยง
Right in
Batista ไปไหลกระแทกกับเสาครับ
impact.
วิ่งเข้าไปเข่ากระแทก
Knee.
ถ้าไม่ติดตันก็คงไม่หยุดใช่ไหมไอ้ verse เมื่อกี้นี่ กลับไปกลับมาครับ มา combat move สี่เหลี่ยม
Sheamus showing you why he's one of the hardest hitters.
เฮ้ย อะไร โอ้โห แล้วกู ไปกดโอ
Goodness, all that effort produces nothing.
เดี๋ยว โอ้โห โดนหักคอครับ Inverted ดี ดี ที แม่มันโลกครับ Combat Move นี่ เหวี่ยงเข้าเชือก เอ้า Batista ทำอะไรครับ จะ spear แน่นอน วิ่งเข้าไป clothesline ก่อน
The Celtic
spear อะไรล่ะพี่
loves to fight.
นี่มันท่า หัวหน้าเผ่านี่
Impressive moves from Sheamus, guys.
ไปเหวี่ยง เอาโดน reverse อัด turnbuckle วิ่งเข้ามาปั๊ม
Clothesline in the corner. And Batista dealing out even more punishment there.
อุ้ย ร่างแทบแตก กระทืบไม่ได้ครับวิ่งเข้าไปเจอ
Batista just wants to keep
spear เลย โอ้โห
pain like he has all match. Batista demonstrating that unrivaled power.
เดี๋ยวยังครับยัง
A dismantling power, the kind of power that shatters tectonic plates.
บาติส ต้าอาศัยจังหวะโคตร ดี กระทืบครับ มาไม่ได้เรา reverse ได้ฮะ ศอกกระแทก
And Batista gets warded off.
เหวี่ยง
He's been placed in the corner now.
อัด turnbuckle มา ยอม นั่งหรือยังพี่
Top of the turnbuckle is not where you want.
นั่ง ครับนั่ง จัดท่าดีๆ
This superstar obviously
อย่าฝืนนะรอบนี้
done clowning around.
จับบาติสต้าแบก
This superstar wants to end it and end it right now.
ครับ แบก แบกแล้วก็
Look at this.
ตีลังกาลงมา โอ้โห
Down.
บาติสต้าบอกซี่โครงไม่เหลือ
Sheamus has got bad intentions in mind.
มารอจังหวะครับ รอจังหวะเสียบเข้าล็อก
And Sheamus,
จับ ยกครับถ้าไม่
oh, he's going for that high cross.
ตาย ยกขึ้นแล้วก็
Way up top.
ฟาดเต็มเต็ม
Celtic cross. That can finish Batista off.
เน้นๆฮะ กดเลย หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับ มา เฮ้ย Batista แพ้สองสัปดาห์ติดครับ Sheamus ครับ เป็นผู้ชนะ มีโปรแกรมเจอกับอ้าวมาเลยครับ นี่แหละครับ ไม่พูดยังไม่ขาดคำเลย เอาเคนโดมาตี โอ้โห พี่หัวหน้าเผ่าครับ Roman Reigns นี่บอกแกไม่คู่ควรกับฉัน
What is the superstar trying to prove to
ชูมือเลยฮะ ชูดาบเคน
ambushing him from behind with a kendo stick?
โด ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเลยกันนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ ยังเหลือรออีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ SmackDown อีกหนึ่งก็จะเข้าสู่ SummerSlam นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ